ไปดูเรื่องโครงการดีๆกันอีกหนึ่งโครงการนะคะสำหรับผู้บริหาร Blue Tech City ค่ะได้มีการมอบข้าวสารนะคะให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะนำไปช่วยผู้ยากไร้และผู้สูงอายุเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายค่ะ โดยที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะคุณกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญาผู้บริหารโครงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทรา Blue Tech City ได้มอบข้าวสารจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ถุงนะคะถุงละ ห้า กิโลกรัมค่ะมอบให้แก่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีคุณจันทรรัตน์ไตรติลานันท์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้รับมอบ โดยข้าวสารนะคะที่รับมอบมาในวันนี้ก็จะนำไปมอบให้กับประชาชนผู้ยากไร้ผู้ประสบภัยผู้สูงอายุตามโครงการจังหวัดฉะเชิงเทราบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนหรือว่าโครงการจังหวัดเคลื่อนที่นะคะที่โรงเรียนกิโลเมตรเจ็ดในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะ โดยคุณกุลพรพัฒน์นะคะผู้บริหารโครงการ Blue Tech City นะคะก็บอกว่าในสำหรับการมอบข้าวสารนี้เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีพของประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนทาง Blue Tech จึงได้นำข้าวสารมามอบให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นหน่วยงานศูนย์กลางของจังหวัดค่ะให้นำข้าวสารไปมอบต่อให้กับผู้ที่เดือดร้อนจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนค่ะ
นะคะที่จะต้องให้กับทาง ชาวบ้านผู้ที่เดือดร้อนนะคะเขาก็ต้องอย่างอย่างน้อยนี่ก็ต้องต้องกินเนี่ย
ใช่ เอออย่างน้อยข้าวแหละอืม
เราก็เลยมองว่าใช่ข้าวนี่สิ่งสำคัญมากที่สุดนะเราก็เลยมีข้าวแล้วก็เอามามอบให้แล้วเพื่อให้กาชาดเนี่ยไปกระจายเพราะกาชา กาชาดเนี่ยก็คือจะเป็นจุดศูนย์กลางของจังหวัดอยู่แล้วก็คือใครเดือดร้อนก็จะมาขอ